สวัสดีครับ <coughs> ผมค้นคิดมาโครอีกได้อีกแล้ว แบบนี้ แต่อันนี้ถ่ายไว้ให้ดูก่อน เดี๋ยวสักเดี๋ยวก็จะแจ้งปัญหาแมปแล้ว เพราะมันวิ่งเร็วเกินไปมันไม่ดีต่อแมปเนาะมันเกลื่อน เดี๋ยวถ้ามันเกลื่อนมันจะแบบว่ามันจะชิบหายเอา ผมเลยขอแจ้งไว้ก่อน แล้วก็ <coughs> วิธีการทำของมาโครแบบนี้แบบว่าแบบใหม่เลยนะแบบใส่อวตารเนี่ยไม่ต้องใส่ขามือก็ได้นะใส่อวตารเนี่ยแล้วก็ปรับเป็นตัวเด็กอันนี้ นี่เพียงแค่นี้ก็ทำได้เลยแบบปกติทุกอย่างเลย เนี่ย เนี่ยมันทำได้เลยเออเดี๋ยวผมแบบลงคลิปนี้ไปก็คงไม่ได้ได้ทำแล้วมั้งผมคงจะแจ้งแอร์ละ นะทำได้ปกติทุกอย่างนะครับแบบทำได้ทุกอย่างเลยแบบมีความเร็วขนาดไหนก็ทำได้หมดอะ เนี่ย ได้หมดทุกอย่างนะครับแบบอืมนั่นแหละตามนั้นแหละครับอืม งั้นก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละแล้วกันเดี๋ยวผมก็แจ้งละ สวัสดีครับ